สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพนิดา วัฒนาบุญช่วยนะคะ สถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตกลุ่ม วิชาเทคโนโลยีอาคารค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาคืออาจารย์ดารณีจารีมิตรนะคะ หัวข้อที่ศึกษาก็คืออิทธิพลของทิศทางการวางอาคารที่ส่งผลต่อการบังเงาในพื้นที่คอร์ดยาร์ดภายในสถานศึกษา กรณีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ ซึ่งการศึกษานี้นะคะ เป็นการศึกษาลักษณะทิศทางการวางตัวอาคารคอร์ดยาร์ดค่ะ ว่ามีผลต่อการเกิดร่มเงา และตำแหน่งการเกิดร่มเงาอย่างไรบนพื้นที่คอร์ดยาร์ดนะคะ ที่มาและความสำคัญนะคะ เนื่องจากอาคารที่ศึกษาเนี่ยอยู่ในเขตร้อนชื้นนะคะ มีอุณหภูมิสะสมในช่วงเวลากลางวันเนี่ยสูง ทำให้เกิดความร้อนในบริเวณตรงกลางคอร์ดยาร์ดค่ะ นักศึกษาและบุคลากรเนี่ยจึงไม่ค่อยเข้ามาใช้งานเท่าที่ควรนะคะ เอ่อ เราจึงเริ่มต้นศึกษาจากเรื่องร่มเงาของอาคารที่อาคารล้อมรอบที่ส่งผลต่อคอร์ดยาร์ดก่อนค่ะ วิธีการศึกษานะคะ เริ่มต้นจากการสำรวจอาคารคอร์ดยาร์ดในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ และเลือกมาทำแบบจำลอง ทรี ดี ผ่านโปรแกรม Rhinoceros นะคะ หลังจากนั้นวิเคราะห์แบบจำลองค่ะ ผ่านโปรแกรม Ecotect Analysis นะคะ กำหนดตัวแปรและตั้งค่าข้อมูล หลังจากนั้นได้ผลวิเคราะห์มาแล้วนะคะ จะนำมา ศึกษาและเปรียบเทียบการบังเงาและหาตำแหน่งการบังเงาค่ะ ผลที่ได้นะคะ คือทิศทางการวางอาคารเนี่ยมีผลต่อการเกิดร่มเงาอาคารเป็นอย่างมากเลยนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยเกิดมากที่สุดในทิศเหนือใต้ค่ะ ตำแหน่งเนี่ยกระจุกตัวอยู่มุมใดมุมหนึ่ง ส่วนสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเกิดมากที่สุดในทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ตำแหน่งเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่บริเวณตรงกลาง ไม่ว่าจะเปลี่ยนทิศทางใดก็ตามค่ะ งานวิจัยเนี่ยสามารถนำไปเป็นตัวส่วนช่วยในการปรับปรุงสภาพแวดล้อมคอร์ดยาร์ดในอาคารที่มีอาคารล้อมรอบสูงไม่เกิน หกถึงเจ็ด เมตรได้นะคะ เช่น ในการเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมในการปรับเปลี่ยนวัสดุปูพื้นผิวคอร์ดยาร์ดได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ